เราจะกินให้ตัวแตกกันไปเลยค่ะ ชีสแน่ๆว่าอันนี้ต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลยอ่ะอยากกินแล้วอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับก้ายแล้วนะคะวันนี้ก็จะพาไปกินอาหารของประเทศฮังการีกันค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนถูกปากคนไทยแบบเราหรือเปล่านะคะเราไปลองชิมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะตอนที่แล้วค่ะพาไปกินทาโก้มาอร่อยมากซึ่งทาโก้เนี่ยนะคะเป็นอาหารขึ้นชื่อของเม็กซิโกเลยนะคะถ้าใครพลาดคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูนะคะไปดูได้ในลิงก์นี้เลยค่ะตรึงเราชอบมากๆเลยนะคะกับการที่ได้แบบไปกินอาหารแล้วก็ไปลองอาหารแปลกๆใหม่ๆเนี่ยสำหรับเรามันเหมือนแบบได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอาหารเนี่ยนะคะมันสามารถบอกถึงเรื่องราวความเป็นมาประวัติศาสตร์อะอยู่ในตัวอาหารเหมือนเวลาเรากินก็อ๋อบ้านนี้เขาใส่อย่างนี้นะเขากินวิธีแบบนี้นะวัฒนธรรมเขาเป็นแบบนี้นะนี่นะคะก็เป็นที่มาของโปรเจกต์ใหม่ของเรานะคะ Traveling the World by Food ค่ะเราจะกินให้ตัวแตกกันไปเลยค่ะ192 ประเทศในโลกกินให้หมดโลกเลยค่ะไป
วันนี้เราจะไปร้านอาหารฮังการีกันนะคะ ได้ยินมาว่าคนฮังการีเองเนี่ยบอกมาว่าที่นี่นะคะ อร่อยเหมือนที่ฮังการีเลยค่ะ นิวยอร์กมันก็ดีแบบนี้นะคะ ที่แบบมันมีร้านอาหารมากมายหลายประเทศ เรียกได้ว่าเราสามารถชิมอาหารรอบโลกได้ใน new york city เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ข้างในร้านกันแล้วนะคะที่ Lango Bar นะคะร้านเป็นร้านเล็กๆน่ารักตั้งอยู่ที่บริเวณ Lower East Side ค่ะตรง Lower East Side เนี่ยนะคะสมัยอดีตนะคะชาวเอเชียแล้วก็คนยุโรปอพยพมาอยู่ที่นี่ค่ะตรงนี้ก็เลยจะมีความหลากหลายทางอาหารเยอะมากๆเลยค่ะได้มาแล้วค่ะ3 กล่อง Lángos เนี่ยนะคะก็คือ fried dough แล้วเขาก็จะ top ด้วยแบบชีสแน่นๆโหเห็นตักกันแบบไม่กลัวอ้วนเลยจ้าน่ากินมากๆเลยนะคะเราสั่งมาทั้งหมด3กล่องกินให้รู้ไปเลยจ้ะว่า Hungary food มันเป็นยังไงอันนี้นะคะ Forest Langos นี่ค่ะอันนี้เป็นเห็ดราดด้วยน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลนะคะแล้วก็ชีสแบบปูพื้นมาเลยอะ โหมันหอมมากเลยอะ เราว่าอันนี้ต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลยอะอยากกินแล้วอะ Scandinavian Lángos ค่ะ เดี๋ยวไปต่ออีกกล่องนึงนะคะที่เราสั่งมานะคะก็คือ Spicy Hungarian Shrimp เหมือนฝอยทองปะชีสมันเยอะมากเลยค่ะคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันคือพิซซ่านะคะเราขอเริ่มที่ Forest Lángos ของเราที่เราถามเขาว่ากินยังไงหรอแบบมันจะมีที่ตัดเหมือนพิซซ่าไหมเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นะคะเขาก็กินแบบใช้มือกินเลยนะคะเพราะว่ามันจริงๆมันก็คือแบบ street food อะนะมันใหญ่มากเลยอะ เหมือนเป็นทาโก้ยักษ์อะปุ้ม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 ก็พยายามกินให้มันแบบ เหมือนพิซซ่าเพราะว่าต้องใช้มีดแล้วอะขอโทษนะคะ อดใจไม่ได้ อร่อย จริงๆใช้มีดง่ายกว่า เอาแล้วนะ น่ากินมากๆเลยนะคะ กัดคำแรกไปค่ะ อร่อยอะขนมปังมันนุ่มมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่แป้งเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะ เราอยากจะเปรียบเทียบว่าเหมือนแบบเป็นซาลาเปาบ้านเราอะตัว top ของมันที่เป็นชีสปูพื้นไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเห็ดผักชีลาวนะคะ กินแล้วแบบสดชื่นขึ้นมานะคะ ด้วยความที่เป็นซอสแล้วก็มีน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลดีมาก อร่อยมาก ชอบ เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมมันถึงเป็นอาหาร street food ยอดนิยม เพราะว่าจริงๆแล้วนะมันทำง่ายนะคะ เพราะว่าแค่เอาแป้งไปทอดแล้วก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปหลากหลายมากค่ะ แต่ตัวหลักของมันเลยนะคะ ที่เป็น original นะคะ ก็คือแค่แป้งกับชีสเท่านั้นเองค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้สั่งมานะคะ เพราะว่าอยากจะลองกินที่มันมีหน้า ตื่นเต้นกว่า ไปต่อที่ Scandinavian Langos นะคะ ก็อย่างที่เราเห็นนะคะ มันก็จะมีชีส กุ้ง ไข่กุ้ง dill หอมแดง แตงกวา หัวไชเท้านะคะ Oh my god แล้วมันเป็นน้ำชีสซอสตรงนี้ค่ะ สีขาวๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นซอสอะไร เราจะกินกันแล้วนะคะ Scandinavian ไปค่ะ ชีสเนี่ยนะคะพุ่งเข้ามาก่อนเลยค่ะ ไข่กุ้งมันก็จะเค็มๆนะคะ มันดีมากๆเลยค่ะ ไปต่อกันที่จานที่ 3 ค่ะ อันนี้หน้าตาเหมือนพิซซ่าสุดเลยนะสำหรับเราเราคิดว่า เพราะว่ามันมีซอสแดงอะค่ะ เป็น spicy sauce แล้วก็มีเปปเปอโรนี่แล้วก็มีผักดองอะไรต่างๆนะคะ เกะกะนี้เข้าไปนึกว่าจะเผ็ดแก้เลี่ยน เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวได้อีกจานนี้นะคะ ชีสหมดร้านยังก็ไม่รู้ แน่นมากชีสเยอะมากค่ะ ดีต่อใจแต่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ อาหาร Hungarian เลอะเทอะเหมือนกันนะคะสำหรับเรานะคะ3จานนี้เราให้อันนี้อร่อยที่สุดค่ะ มันดีมากค่ะ มันลงตัว แล้วจริงๆเราเป็นคนชอบกินเห็ด ส่วนตัว พอเราได้กินอาหารของเขาแล้วนะ เราก็รู้สึกว่าอ๋อ ทำไมบ้านเมืองเขากินกันแบบนี้วะ ซึ่งเขากินกันมาช้านานมากนะคะ ตั้งแต่คริสตศักราช 1700 นะคะ โห เป็นพันปีแล้วเหรอ ไม่ถึงหลายร้อยปีค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่เราอยากทำคลิปอันเนี้ยขึ้นมา เพราะว่าเราอยากรู้ว่าประเทศอื่นๆที่เราไม่เคยได้ไปสัมผัสอ่ะ เขากินอะไรกัน แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้ไปประเทศเขาแล้วก็จะได้พูดได้แบบเฮ้ยฉันเคยกินอาหารยูแล้วเว้ย อร่อยมาก ชอบ วันนี้นะคะเราก็มีความสุขมากที่ได้กินอาหาร Hungarian เดี๋ยวติดตามกันนะคะว่าชาติต่อไปที่เราจะพาไปนั่นจะเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาลามาลาด้วยนะ
อาหารที่แสดงถึงการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือพริก คนที่ไม่สามารถทนต่อความเผ็ดได้ ก็จะไม่สามารถสู้รบได้ ดังนั้นก็มีเมนูนี้ขึ้นมานะคะ